ครับผม
คือคำถามเกี่ยวกับ เรื่องของมะเร็งตับนะคะ
ครับผม
อาจารย์คะทำไมการดื่มแอลกอฮอล์ถึงเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับคะ
โอเคเนาะคือหลักๆนะครับการที่เซลล์จะกลายพันธุ์ไปเป็นเซลล์เนื้อร้ายได้ปัจจัยมันเกิดจากการอักเสบ นะครับอวัยวะตับก็เช่นเดียวกันครับอวัยวะตับเนี่ยเป็น
อักเสบก่อน
พื้นที่ขนาดใหญ่ของร่างกายและมีหน้าที่สำคัญในการดูแลหลายๆระบบของร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อเซลล์ตับอักเสบเซลล์มันจะเกิดการกลายพันธุ์ไปเป็นตับแข็ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลายพันธุ์เป็นมะเร็งในที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์มันคือเขาเรียกว่าความเสี่ยง
ค่ะ
ที่ทำให้เซลล์ตับเกิดการอักเสบทันที
ค่ะ อืม
นะครับมันจะไม่เหมือนกับการสะสมนะครับไม่เหมือนกับการติดเชื้อไวรัสการอักเสบ
เริ่มจาก
แอลกอฮอล์ไม่ใช่สารอาหารนะครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แอลกอฮอล์จริงๆมันก็คือสารพิษชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
นะครับสิ่งที่มันเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปสร้างคุณค่าอะไรให้กับร่างกายบ้าง
ค่ะ
นะครับโดยธรรมชาตินะครับสารอาหารเท่านั้นครับที่จะดูดซึมเข้าไปสู่ในเซลล์
อืม
ทำให้เซลล์เกิดการฟื้นฟูซ่อมสร้าง
ค่ะ
แต่แอลกอฮอล์ไม่ได้เป็นปัจจัยนั้นนะฮะอาจจะมีส่วนผสมของน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอแยกออกมาแล้วเนี่ยมันมีสารที่ไปสะสมอยู่ที่ตับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันทำลายเซลล์ตับทันที
ค่ะ เป็นน้ำที่ไม่มีประโยชน์เลย <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ ตอนกินแรกๆอะครับมันการทำลายมันเล็กน้อย
ค่ะค่ะ
ถูกต้องไหมครับการสะสมมันเพียงเล็กน้อยร่างกายก็มีขบวนการกำจัดมันออกนะฮะกลไกธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่รอรับอย่างเดียว
ค่ะ อืม
การปกป้องของร่างกายมีขบวนการมีระบบภูมิคุ้มกันมีระบบในการป้องกันตัวเองเซลล์กว่าจะอักเสบกว่าจะโดนเกิดการทำลายและกลายพันธุ์ได้มันมีระยะเวลาเพราะฉะนั้นการกินแรกๆเนี่ยนะครับมันก็คือการสะสมแต่เมื่อใดที่ร่างกายเริ่มถดถอยการกำจัดของเสียระบบภูมิคุ้มกันเริ่มต่ำเลือดเริ่มมีความหนืด
ค่ะ มากเข้า ค่ะ
ปัญหาในการกำจัดของเสียออกจากตับจะเริ่มน้อย
ค่ะ
การสะสมจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าการกินแรกๆก็ไม่เท่าไหร่แต่ผ่านไปสัก10ปี20ปี
ค่ะ ใช่
ร่างกายเริ่มกำจัดไม่ออกแล้ว
ใช่
แล้วอย่าลืมนะครับตอนกินอาจจะหนุ่มๆนะครับร่างกายสามารถมีการออกกำลังกายมีการกำจัดของเสียขับเหงื่อขับอะไรแต่พออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม ใช่เลย ค่ะ
การกำจัดเขาเรียกว่าขบวนการทำงานของร่างกายก็เสียสมดุลไป
ใช่
นะครับระบบภูมิคุ้มกันก็ต่ำเซลล์ก็เสื่อมความแก่ความชราเริ่มมาเยือน
อืม มาแล้ว
เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งสะสมไอ้ของเก่าก็เยอะอยู่แล้วแต่ของใหม่มันจะสะสมแล้วมันกำจัดออกไม่ได้ภาระมันจะเริ่มหนักกับ
ค่ะ เพิ่มขึ้นเรื่อย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น สิ่งปัจจัยก็คือตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นสารพิษแล้วทำลายเซลล์ทันที ทำลายหนักๆหนักๆหนักๆอักเสบเรื้อรังนะครับมันจะเริ่มมีอาการอื่น นะครับตอนไม่มีอาการ
อืม
คนเราก็จะไม่นึกถึงอะไรอยู่แล้วครับ
สบายมาก
แต่พอเริ่มมีอาการอึดอัดเริ่มขับถ่ายไม่ดีน้ำหนักเริ่มลดอันนี้จะเป็นปัจจัยที่เริ่มทำให้คนเริ่มมาดูตัวเองแต่บางทีมันสายเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะ มันสายแล้วค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นครับคือตอนที่เป็นตับอักเสบนะครับ มันก็ยังเป็นเซลล์บางกลุ่ม
ค่ะ
แล้วมันไปกลายพันธุ์เป็นตับแข็งก่อนนะฮะแต่คิดดูว่ามันสะสมเนี่ยมันทำลายเซลล์ตับมากมายมหาศาลนะฮะเพราะฉะนั้นกลายเป็นตับแข็งเนี่ยมันแทบจะทั้งตับนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ใช่แค่กลุ่มเซลล์บางเซลล์ มันไม่เหมือนกับมะเร็งชนิดมะเร็งอื่นแล้วลุกลามมาที่ตับมันเกิดแค่บางก้อนแต่อวัยวะยังเหลืออยู่
อันนี้มันเริ่มที่ตับเลย
ถ้ามันเริ่มที่เนื้อตับอะครับความกังวลต่อไปก็คือพอมันเป็นตับแข็งเนี่ยมันคือเนื้อตับส่วนใหญ่
อันตรายมาก ค่ะที่เสียไปแล้ว
แทบจะไม่เหลือ
อืม
เซลล์ดีแล้วครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลากลายเป็นมะเร็งตับมันก็คือ
อืม
รุนแรง เนื้อตับมันจะโดนทำลายอยู่แล้วมันก็จะยิ่งกลายพันธุ์ไป เวลาเป็นระดับนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นมะเร็งแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตับแข็งนะครับ
อ๋อค่ะหาตับดีน้อยแล้ว
นึกออกไหมฮะ ถูกต้องครับเนื้อตับดีมันเหลือน้อยแต่ตับส่วนใหญ่เป็นตับแข็ง
มันเป็นตับแข็ง
แต่จะมีเซลล์บางเซลล์ที่พัฒนากลายพันธุ์เป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นความรุนแรงมันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
คนที่เป็นเขาเรียกว่ามะเร็งจากการดื่มแอลกอฮอล์ถึงมีโอกาสน้อยที่สุด
อืมอันนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ
ครับ จริงๆครับแทบจะไม่เหลือแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูแลมันต้องดูแลตั้งแต่ตับอักเสบ
ค่ะ เริ่มแค่อักเสบอืมค่ะแล้วก็จะเป็นตับแข็ง
ครับ ตับแข็งเนื้อตับแทบหมดแล้วนะ
โอ้แล้วก็เป็นมะเร็งตับแล้ว
ครับถ้าเป็นมะเร็ง
ดูแลยากแล้ว
ถูกต้องครับ
โอ้โหค่ะ
สังเกตไหมครับคนที่เป็นตับแข็งดื่มแอลกอฮอล์และเป็นมะเร็งตับอายุไม่เกิน6 เดือนครับ
ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่นักร้องดังๆเลยฮะ
อืม ค่ะ
ดาราดังก็หลายคนเห็นไหมฮะส่วนใหญ่จะ
อืม
หมดเวลา
ค่ะอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
ใช่ครับ มันแทบจะสายจริงๆครับถ้ามะเร็งจากการที่เป็นตับแข็ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับบางคนบอกโอ้กินมาตั้งนานไม่เป็นไรพอมาตรวจเจอเป็นมะเร็งแล้วแป๊บเดียวไปเลย
อืม แป๊บเดียวไปเลย
ก็เพราะว่าสภาพตับมันแย่มากมายมหาศาลเลยครับ
แย่แล้วถึงรู้